มาครับมากินด้วยกัน ขี่ไปซื้อปุ่นนะครับ กาดหลวงน่ะ บ้านเฮาบ่มี
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศในเมืองนะครับ นี่ก็เป็นหอนาฬิกาจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาซื้อจีน ที่ในกาดหลวงนะครับ จะเอาไปซ่าที่บ้านนะครับ นี่ครับทางไปบ้านนะครับ ไปติดฮันเตินเวินนะครับอำเภอเวียงชัยนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปเลยครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสองข้างทางดีมากครับผมยามเจ้า เปิ้นก็ไปทำงานกันนะครับ ส่วนผมวันนี้หยุดงานนะครับ ไปซื้อจีนมาซ่านะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับเขาก็เลี้ยวเข้าซอยมานะครับเปิดไฟเลี้ยวมาบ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  ลงรถเปิดประตูไปซ่าจีนเลยครับ นี่ครับจีนเฮานะครับที่ไปซื้อกาดหลวงมานะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะไปทำการซ่าเลยนะครับ ซอยจีนบางๆครับผม จีนสีแดงเหมาะขนาดครับ นี่ครับ จีนเขาก็ได้ซอยแล้วนะครับ สีแดงเหมาะขนาดครับ เดี๋ยวเราไป ซอยเครื่องในต่อครับผม เครื่องในนี่ก็ซอยบางๆนะครับไม่ต้องซอยตีนใหญ่นะครับ ซอยตีนใหญ่บ่ได้นะครับ มันเหนียวครับเคี้ยวมันหางครับเดี๋ยวมันจะขำเคี้ยวครับ นี่กับคะน้าครับ หั่นไปครับ ตับครับผม อ้อเนาะต่ออย่างหูนะครับได้น้อยเดียวนะครับ ตับ หั่นบางๆครับ เครื่องในก็ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซอยจะไคร้นะครับ ซอยหอมแดงใส่ไปด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซอยจีนซอยเครื่องในซอยหอมใส่จะไคร้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปต้มใส่เพียกันครับผม ใส่เพียนี่ก็ต้มให้สุกนะครับ ระวังรอใส่เพียสุกนะครับเขาก็ซอยผักป้อมต้นหอมนะครับผักไผ่หอมด้วนนะครับ จะได้เอาไปใส่ซาจีนนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปปรุงรสกันเลยนะครับอันดับแรกก็ใส่เกี๊ยวลงไปนะครับใส่หม้อให้มันดีนะครับเนอะจะไปใส่นักมันจะเค็มนะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับใส่ไปเตอะ นี่ก็พริกลาบนะครับ ใส่ไปเลยครับยิ่งเผ็ดยิ่งล้ำนะครับซาจีนนี่ ใส่เสร็จเขาก็คนนะครับ ใส่เลือดไปครับ เติมเลือดไปนิดหน่อย เติมเสร็จนะครับก็คนนะครับ สูนไปเลยครับสูนลาบ เพื่อมันเข้ากันเนาะตามด้วยน้ำเพี้ยนะครับหรือว่าน้ำดออีเพี้ยนะครับ ใส่ไปครับคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จเขาก็ใส่ผักป้อมต้นหอมนะครับ แล้วก็คนไปเลยครับคนให้เข้ากันนะครับเรียบร้อยครับผมจิ้นซ่าของผมนะครับ เหมาะขนาดเขาก็ตักใส่ ถ้วยใส่ถาดนะครับ ไปเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันเลยนะครับแซ่บๆล้ำๆครับจิ้นซ่าวันนี้ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับพบกับผม JoyJoychannel นะครับวันนี้สจีนมาซา นี่ครับเรียบร้อยมาจิ้มกันเนาะโอ้โหไทยขมริ้ว นี่ครับ อืม อืม สุดยอดครับ ขมขนาด อืม มาครับมากินด้วยกัน ผีไปซื้อปุ่นครับกาดหลวงน่ะ บ้านเฮาบ่มี ก็ดูดูเหมาะเหมาะเหมาะ อืม ถึงเพชรถึงผมครับวันนี้ไม่อยากคนเดียว อืมเหมาะขนาดครับ มา อืมลิ้นใหม่ เกี่ยวส้ม ขมริ้วครับ หมดแล้ว อ๋อเป็นปูเป็นขั้วเลยนะครับเนาะ อืม มันหวานกันเครื่องใน ดูดูดูสุดยอด อืม ออกมาสาไม่เขาจดแล้วเนาะซาเนาะ ขมริ้ว คลิปนี้เขาลากันเพียงไว้ตัวเอียวนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม